เจนนี่ Blackpink อวดแฟชั่นสนามบินสุดชิคพร้อมสีผมใหม่สะดุดตา เรียกว่าสร้างความฮือฮาให้กับแฟนๆ เป็นอย่างมากค่ะ เมื่อล่าสุดเจนนี่ Blackpink ได้โพสต์ภาพสีผมใหม่ของเธอบนอินสตาแกรมและทันทีที่รูปถ่ายถูกปล่อยออกมาแฟนๆ ต่างพากันดีใจที่ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ในลุคของเจนนี่ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ มีแฟนๆ และชาวเน็ตจำนวนหนึ่งที่บอกว่าพวกเขาไม่ชอบผมสีส้มของเจนนี่ ซึ่งแฟนๆ เหล่านี้บางคนกล่าวว่าสีผมไม่เหมาะกับเธอ และผมของเธอก็ดูไม่แข็งแรง แต่อย่างไรก็ตามค่ะ เมื่อวันที่ 11 เมษายนที่ผ่านมาเจนนี่ได้ปล่อยรูปภาพใหม่ออกมา ซึ่งก็ทำให้แฟนๆ และชาวเน็ตเปลี่ยนใจ ซึ่งเธอปรากฏตัวอย่างเฉิดฉายที่สนามบินด้วยผมสีส้ม และเสื้อคาร์ดิแกนไหมพรมสีเหลืองที่สดใสค่ะ และการปรากฏตัวของเจนนี่ Blackpink ที่สนามบินอินชอนในครั้งนี้ ซึ่งก็ยังไม่มีการเปิดเผยว่าสาวเจนนี่ไปทำงาน หรือว่าไปพักผ่อนค่ะ แต่ที่เป็นกระแสฮือฮาคือลุคในสนามบินของเธอที่สุดแสนจะชิลมากๆ ด้วยการคีบแตะเดินแบบเฉิดฉาย ลุคนี้คือพร้อมแล้ว ซึ่งแฟนๆ ก็แอบแซวว่าน่าจะเป็นชุดเตรียมนอนของเธอ เวลาเธออยู่บนเครื่องบินค่ะ แต่ยังไงก็ตามค่ะ ก็ไม่สามารถปกปิดความน่ารักของเธอไปได้จริงๆ ซึ่งแฟนๆ ส่วนใหญ่ต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าลุคนี้ของเธอ สวยน่ารักสดใสจริงๆ ค่ะ และนี่ก็คือรายละเอียดในคลิปนี้ที่เรานำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ